พระคาถาพระเจ้าสิบสองพระองค์ นะมะนะอะโนโกนะกะโกโอโนอะ นะโอกะอัง อุมิอะมินะหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะ พระอาจารย์ให้เป็นธรรมทานแก่สมณะชีพราหมณ์ เรียกคาถานี้ว่าธรรมราชา ภาวนาจะมีอานิสงส์มากจะปราศจากภัยพิบัติทั้งปวงดีนักเล พระคาถามหาอำนาจของหลวงพ่อปาน เอวังราชสีหู มหานาทังสีหนาทะกัง สีหนะเมสีละเตเชนะ นามะ ราชสีหู อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษาสารพัดศัตรูอาปะ ราชยัง อิทธิฤทธิ์พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อาปะราชยัง อิทธิฤทธิ์พระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอาปะราชยัง พระคาถาบทนี้ใช้เสกน้ำล้างหน้าทุกเช้าจะมีอำนาจ คนยำเกรงศัตรูพ่ายแพ้